ซึ่งอำเภอประทายอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปนะครับว่าก็ปิดหมู่บ้านทำให้ท่านผู้ว่านะครับก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมสำคัญที่สุดก็คือมีการมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านเพื่อให้กำลังใจนะฮะคุณผู้ชมครับนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมด่านสกัดคัดกรองบุคคลที่บ้านหนองกอกตำบลโคกกลางอำเภอประทายพร้อมกำชับทางเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอย่างจริงจังและเข้มงวดเพื่อป้องกันยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งที่บ้านหนองกอกได้มีคำสั่งควบคุมการเข้าออกหมู่บ้านหรือที่เรียกว่าล็อกดาวน์หมู่บ้านนะครับเนื่องจากพบผู้ติดเชื้อหลายรายรวมถึงมีกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ ต้องถูกกักตัวเพื่อดูอาการจำเป็นต้องปิดหมู่บ้านเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง สี่ พฤษภาคมเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันห้ามผู้ใดเข้าและออกจากหมู่บ้านเป็นอันขาดครับ
ค่ะโอกาสนี้ท่านผู้ว่านะคะท่านได้กล่าวให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมทั้งสอบถามปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานนะคะตลอดจนก็ได้ให้คำแนะนำกำชับค่ะให้ดำเนินการตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้นบันทึกข้อมูลผู้ที่ผ่านเข้าพื้นที่โดยละเอียดพร้อมกับมอบถุงยังชีพแล้วก็สิ่งของจำเป็น สามร้อยหกสิบเอ็ด ชุดนะคะก็บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเป็นการเบื้องต้นนอกจากนี้ท่านผู้ว่าค่ะท่านยังได้แสดงความกังวลถึงปัญหาสุขภาพจิตนะคะสุขภาพจิตใจของชาวบ้านค่ะจากความเครียดนะคะที่มีการถูกกักตัวเป็นระยะเวลาก็นานพอสมควรเลยก็มีการกำชับค่ะให้จัดเจ้าหน้าที่นะคะจัดรถประชาสัมพันธ์พร้อมนักจิตวิทยาประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงเพื่อให้ชาวบ้านเขาได้ผ่อนคลายความกังวลลงไปค่ะ
นอกจากนี้นะครับได้เน้นย้ำถึงมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับด้วยการล้างมือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเมื่อออกจากบ้านทุกครั้งการเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing นะครับแล้วก็งดเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโดยไม่มีเหตุจำเป็นเพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้ไป
ค่ะ
พบกับเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับคุณผู้ชมครับ